สวัสดีครับ พบกับเฉลยท้ายบทที่ 1 ข้อที่ 45 นะครับ มาครับ ข้อที่ 45 นะครับ หอยทากตัวหนึ่งตกลงไปที่ก้นบ่อน้ำที่มีความลึก 10 เมตรนะครับ ในช่วงเวลากลางวันของแต่ละวันหอยทากตัวนี้จะคลานขึ้นมาได้วันละ 5 เมตร แต่ในเวลากลางคืน หอยทากหลับ หอยทากตัวนี้จะลื่นลงไปเท่ากับระยะทางครึ่งหนึ่งของระยะห่างระหว่างตัวมันกับก้นบ่อ จงพิจารณาว่าหอยทากตัวนี้จะสามารถเคลื่อนออกจากบ่อน้ำนี้ได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ เรามาทำความช่วยเหลือหอยทากเคราะห์ร้ายตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราคิดว่าเรากำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่ แน่นอนว่าเขาน่าจะหาผลบวกของอนุกรมว่าบวกแล้วมันพ้นบ่อ 10 เมตรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเราเรียนบทไหนอยู่เนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อนะครับ ก็คือเราต้องหาตัวเลขว่าแต่ละวันเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่จริงๆ บวกกันไปบวกกันไป แล้วก็มาแก้สมการว่ามันเท่ากับ 10 แล้ว n เท่ากับเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ ฉะนั้นขั้นตอนที่ยุ่งยากก็น่าจะเป็นขั้นตอนพิจารณาเพื่อหาอนุกรม แต่เมื่อได้อนุกรมแล้วไม่ยากเลย โอเค มาเริ่มต้นกันที่โจทย์กำหนดว่าบ่อมีความลึก 10 เมตรใช่ไหมครับ แล้วก็หอยทากทรงพลังของเราก็จะเคลื่อนตัววันแรกได้ 5 เมตรที่ต้องคิดอย่างนี้ไม่ต้องคิดถึงความเหนื่อยล้านะครับ เพราะว่าทันทีที่เขาแตะขอบบ่อเขาก็จะขึ้นบ่อแล้วเขาจะไม่ร่วงหล่นลงมา ดังนั้นไอเดียนี้เมื่อถึงวันนั้นน่ะวันเท่าไหร่ยังไม่รู้ มันก็จะแตะขอบบ่อพอดี แล้วคืนนั้นมันก็จะไม่หลับร่วงลงไป โอเคนะครับ ฉะนั้นวันที่ 1 ก็คือได้ 5 เมตร แล้วก็เราก็จะหาวันที่ 2 ว่าบวกอีกเท่าไหร่ แต่ว่าเงื่อนไขมันไม่ได้บอกเลขชัดมา เราก็เลยต้องหานะครับ โอเค พอพ้นวันที่ 1 เขาหลับ เขาก็เลยร่วงลงมาครึ่งหนึ่งก็คือ 2.5 ใช่ไหมครับ แต่ด้วยความแข็งแกร่งเท่าเดิม เขาก็จะคลานขึ้นไปอีก 5 เมตร โอเคใช่ไหมครับ 5 เมตรก็คือ 7.5 เมตรนะครับ 7.5 เมตร แสดงว่าเขาเคลื่อนที่ได้เพิ่มขึ้นจากวันแรก 7.5 ใช่ไหมครับ ลบด้วย 5 ก็คือ 2.5 เมตร อันนี้วันที่ 2 ต่อไปวันที่ 3 บ้าง ก่อนจะขึ้นวันที่ 3 เขาก็จะร่วงลงมาครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ครึ่งหนึ่งของ 7.5 ก็คือ 3.75 โอเคนะครับ แล้วก็ความทรงพลังของเขาในวันที่ 3 เขาจะเคลื่อนขึ้นมาอีก 5 เมตร ฉะนั้นก็จะได้ระยะทั้งหมด 8.75 เมตร ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวันที่ 2 อยู่ เท่าไหร่ครับ 8.75 นะครับ ลบ 7.5 ก็คือ 1.25 เมตร โอเคนะครับ ไอเดียมันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป แล้วเราก็ค้นพบ อนุกรมแล้วว่าหน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ5บวก2 2.5 บวก 1.25 บวกเงี้ยไปเรื่อยไป บวกเงี้ยไปเรื่อยไปลองพิจารณาดีๆนะครับ มันเป็นอนุกรมเลขาคณิตที่มีค่า r เท่ากับเศษ1ส่วน2ก็คือหาร 2 ไปเรื่อยๆ หาร 2 ไปเรื่อยๆ เมื่อเป็นเลขาคณิตเราอยากรู้ Sn ก็ต้องใช้สูตร Sn ของเลขาคณิตนะครับ Sn ก็ a1 นะครับคูณ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r แล้วก็เราอยากรู้ว่า 10 วัน เอ้ยไม่ใช่ 10 เมตรเนี่ยมันกี่วันกันแน่ โอเค แล้วก็คิดเลขไปเรื่อยๆนะครับ1ลบ1ส่วน2ก็ได้1ส่วน2ใช่ไหมครับ5กับ1ส่วน2เนี่ย นะครับเป็นเศษส่วนซ้อนเปลี่ยนหารเป็นคูณก็กลายเป็น10นะครับ10ย้ายมาหาร10ก็ได้1ครับก็ได้หน้าตาตัวนี้มา แล้วก็ย้ายข้างเล็กน้อยนะครับ ก็ได้1ส่วน2ยกกำลัง n เท่ากับ0เป็นยังไงครับ ไม่มี n ที่เป็นไปได้ เพราะว่า n ของเราคือจำนวนวัน 1 2 3 4 5 อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ไม่มีกำลังใดที่ได้0แสดงว่าไม่เป็นจริง เมื่อไม่เป็นจริงก็ หอยทากตัวนี้เป็นหอยทากเคราะห์ร้ายครับ เพราะเขาจะไม่สามารถขึ้นถึงปากบ่อได้ ยังไงก็ร่วงลงมา ยังไงก็ร่วงลงมา วันหนึ่งวันใดถ้านักเรียนเห็นหอยทากเกาะอยู่ ที่บ่อนะครับ ช่วยเขาออกมาครับ เขาจะได้มีชีวิตรอด ข้อ 45 จบแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ